ก็ยังไม่ไหว damage ไอหมีมันอยู่ดีวะ โอ้ไม่ได้ ได้หมดอะทุกวันเนี่ย คลิปนี้มีสปอนเซอร์จากเพจ Elastic Shop เป็นเพจเติมเกมแน่นอนก็ถูกกว่าเติมเองนะ นี่ เข้ามาที่เพจได้อย่างพี่เลย พิมพ์ว่า Elastic Shop มีทั้ง lolpc LOL Wild Rift และก็ TFT Mobile ส่วนใครที่สนใจจะเติม TFT อ่ะ ทางร้านแนะนำว่า เอาเป็นเติมในมือถือดีกว่า จะถูกกว่า โอเคนะทุกคน โอ้โหไอเซฟชีวิตมึงระยำมากอะเราไปศึกษาวิธีเล่นเกมนี้ก่อนปะ แบบ LOL 101 พื้นฐานวิธีเล่นอะ Iron 4 stat แบบ กูไม่กลับ ถือว่าสนุกอยู่ไม่อันนี้มึงต้องมองความต้องมองข้ามความสนุกไปแล้วอันนี้เราต้องทรมานนิดนึงแล้วเพื่อความเก่งขึ้นของเรานะ เพราะ Iron 4นี่ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์จะอยู่ได้เซฟฟังพี่นะ ผมไม่เครียดแรงแล้วพี่เครียดนิดนึงเครียดนิดนึงเชื่อพี่อย่างน้อยน้อยที่สุดเลย เอามาบอสให้ได้ในซีซั่นหน้าเชื่อพี่ไหม ไปหาเพื่อนที่มันเล่นเป็นคนหนึ่งอ่ะให้มันสอน คือถ้าอยู่ Iron 4สิ่งที่เราต้องทำคือไปศึกษาเกมแล้วก็ไม่ควรโทษเพื่อนไอ elo หานี่เล่นตัวอะไรก็ขึ้นมาได้นะ ต่อให้ตาหนึ่งมันจะเจอ smurf แต่ถ้าเกิดเราไปเจอตาที่ปกติยังไงเราก็ต้องขึ้นได้แน่ๆ นี่คือพอพี่เล่นสกิลจบผ่านอิชินมาได้ แม่งรู้สึกประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ววะ Challenger ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ แม่งยาก แต่ไม่ยากเท่ามาเลเนีย กูไม่รู้ทำไมเหมือนกันมาเลเนียพี่ใช้เวลานานกว่า ระหว่างชาลงไป Grand กับบอสลงไป Iron อันไหนยากกว่ากันครับ พี่ว่าบอสลงไป Iron นะ บอสลงไป Iron นี่มันจะมีภาพจริงๆเหรอวะ เราไปเล่นปูปี้ดีกว่า ถึงเป็นตัวละครที่กูจังหวะไม่ดีเอาซะเลยแต่เราก็ไปเล่นกันดีกว่า แค่นั้นแหละ
Just a yordle with a hammer.
ยังไม่ได้ดูคลิปเลยค่อยไปดูได้ดูไลฟ์ก่อน คลิปดูเมื่อไหร่ก็ได้ ไลฟ์ก็ดูเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกัน พูดทำไมไปปิดม่านแป๊บหนึ่ง เจเจส ไม่เจอควินเจออะไรอ่ะไอเจสไปไหนก่อน เจสมิด หมี กูเบื่อหมีเอ้ยขอบคุณ sub เดือนที่2นะ KKTMNTI แต่ เนี่ยกูเอาจนโคบอะ นี่ไงเจอฟิวแล้ว ไอฟิว G4 โอ้โห อยากโดนเรียกว่าไอ้กิจโอเคเราชื่อกิจนะจะได้จำไว้นี่ไง YouTube ถ้าชนะก็ลง YouTube แล้วถ้าแพ้อะเงียบๆอะหาคลิปอื่นยากเลย ถ้าตอนนี้ไอ้ฟิวแพ้ก็คงจะมีคลิปที่3อะ G4 คือคนไหนเล่นเจสชื่อฟิวเจอร์คลิปก็จะมีแบบ G4 แล้วก็ลูกน้ำฟิวแล้วก็มีมากกว่าเฮ้ยเครื่องหมายมากกว่าไปทางหมูเตะปึ๊บ แต่มันหยิบตัวเมมมาดิ เฮ้ยขอบคุณ sub นะขนุนโซขอบคุณ sub เดือนแรกนะครับ ที่เล่นเกมก่อนนะทุกคนแต่เจอหมีกูว่าไม่ได้เล่นอะไรเยอะนักหรอก เราต้องออกอะไรวะ ปึ๊บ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 ไอบอลเหรอหมู
Three pigtails.
อุ้ยแล้วไอหมีมันมาทำอะไรก่อน
Careful, this pack is wobbly. That's not a hammer. This is a hammer.
ปวดต้นตีนะก็โดนตาไอ้เหี้ยหมีเล่นไม่รู้เรื่องนะเว้ย
That wasn't the hero.
jungle bot side มีคน track ป่าให้ด้วย
Not make my hammer mad. It's not dented. Move it!
ได้มั้งใช่ปะ สวยครับ อุ้ยได้3ตัวเลยเหรอ นี่ของขวัญคริสต์มาส อุ้ย สายฟ้าก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนี่หว่า อยู่ๆแม่งเกากูเฉยเลย
Gross.
อีกทีหนึ่งป้อมบึ๊บบึ๊บสวยครับ
Heel to the face.
ฟิวทำไรเฮ้ยดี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 ไหนบอกขึม ฮะตายแล้วแหละ <laughs> โดนกูหมดอะ ลงคลิปบ่อยๆหน่อยครับไม่มีอะไรจะดูโอเคโอเค
I just wing it.
ก็ได้แบบวันต่อวันไม่ก็วันเว้นวันแหละเนี่ยนะถ้าแบบ2คลิปต่อวันมันก็อาจจะดูเท่ไป ถึงด้วย ได้ไง ไอหมีแม่งกัดโคตรไกล นี่แม่งชอบแอบข่วนกูนะเว้ย นิสัยไม่ดี
Oh, you like to fight? So does my hammer.
ก็ยังไม่ไหว damage ไอหมีมันอยู่ดีวะ โอ้ไม่ได้หมดอะทุกวันเนี่ย ไอ้เหี้ยแก่แล้วแต่ยังเก่าอะมาดิวะไอ้พวกเด็กๆทั้งหลายอะ
Come back for.
กูได้รองเท้าเลยปะเนี่ยใช่ปะ มาดิ เหี้ยอย่างเข้ม โอ้แล้วแม่งตัดสินใจโคตรดี
Might want to look out. Not so fast.
โดนอีกตัว โอเคโอเคได้แฟดได้แฟด ได้เมิร์ด ไม่ได้หรอกระวังเจ็ตนะ ไอ้ฟิวได้ชัดดาวกู เจ็ตเกิด ภาพแพ้มาเรื่อยๆกูพูดเลย
In case they come clean.
ไอ้หมีเนี่ยก็แทะไม่หยุดเลยบ้าน โอ้โหจะฆ่าแม่งได้แต่ละตัวนี่เอามานากูไปทั้งหลอดอะไอเปอร์พี่มานาหมดแล้ว สวยครับ คือราคามันก็เหลือไม่กี่บาทแล้วมัน07อะ แต่ไปอยู่ครั้งแรกมาครั้งต่อๆไปมันฮิวตัดเลือดน่าจะคุ้มกว่านะพี่ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ไปออกมาดีกว่าหลังจากได้ชิ้นนี้ก่อนหลังจากได้ชิ้นนี้ก่อน
Hammer accepted.
ค่อยไปขึ้นชิ้นเล็กๆตอนใกล้ขึ้นชิ้น3ก็ได้
Not dented.
อุ้ย เอาอีกตัวเปล่าน้อง อุ้ยเกือบได้นะ ลุมแค่นั้นแหละพรุ่งนี้อัปเดตแล้วใช่ไหม เกมนี้ไม่เข้าเล่นนานใช่พรุ่งนี้อัปเดตแล้วจ้าแคนอัพ W หรือ E ตามหัวประกันครับพี่ให้ W มากกว่าตอนนี้มันโดดตันได้เรื่อยๆในไฟโคตรมีประโยชน์ ปล่อยคิวปล่อยคิวหมู อยู่ๆไอหมีมันก็มาโยนให้ สวยมากได้มังกร นี่กูต้องทุบใครไปวะ ทุบหมีทุบหมี โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง ไอ้กูอยู่ป้อมนี้ไม่ได้กูน่าจะตายกูไปดีกว่า นี่คือเอาแตกเลยเหรอไปก็ได้ อันติเลยเหรอ โอ้มันแรงไปวะ เหี้ยทน damage ไม่ไหว เกาะที่มีไม่ได้ช่วยอะไรเลยอุ้ยเอสวย มันมาถึงก่อนเราใช่ โอ้โหไม่โดนได้ยังไงวะน่ะ จะหลบระดับ โปรเก่า อุ้ยแล้วกูได้อีกไอสัตว์กูปล่อยคิวแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ทุบออกสองแต่สวยไม่พอปะวะ 1,000 อิ่มอิ่มคืออยากให้วารัสได้มากเลยกูแบบไม่รู้ว่ากูคำนวณ damage ป๊อปปี้ไม่ถูกอะเมื่อกี้กะจะหวดช่วย ชิบหายแล้ว อีโฟจบบ้าน อย่าพี่ปล่อยผม มันจบแล้วว่ะแชท6 ชิ้น 7ประวัติพี่ต้นเขาชื่อเติ้ลพี่ต้นไหนก่อน อย่าเปลี่ยนชื่อเขาเฉย เอฟสีของแท้จริง เมื่อไหร่หมูจะเอาผมลงจาก rank หนึ่งวะไอ้ rank หนึ่งนี่กูเห็น point แม่งเท่า1730มาตั้งนานแล้วอะบ่นอยากมีคนเอาลงอยากมีคนเอาลงไอ้ห่าเล่นแต่อารามเอาลงไงอะ อย่าเอามันออกจากโหมดนั้นได้ก่อน ไอ้เหี้ย1,700แต้มด้วยการที่แบบตบไอ้พวกกระหลงโปงต้นซีซั่นมาแล้วก็แบบแช่ยาวเลยชิบหายติ๋มไอ้ตัวนี้ ระวังปีศาจจีนสคริปต์ผมโดนมาตะกี้เลยขอชื่อหน่อยดิ หรือว่าชื่อมันจีนเราพิมพ์ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะ ช่างแม่ง สคริปต์ตันแผ่นดิกลัวอะไรทุก <laughs> สคริปต์มันหลบไม่ได้จริงนะเว้ยไม่ว่า skill ไหนของแผ่นก็ตามอ่ะ <laughs> กูลองมาทุกตัวแล้ว ยังซื้อสคริปต์มาวันละ300เจอกูกด pantheon เข้าไปแทบอยากคืนตังค์อ่ะ เฮ้ยพี่ได้ชื่อคลิปแล้วอ่ะ คลิปที่เจอไอ้ฟิลเมื่อกี้ ปล่อยเด็กมันชนะบ้างเอางี้เราในคลิปเราซัดมันมา2ตาแล้ว ทำไมเป็นแอนนิเวียวะ คิวเลยอย่างงี้ห้องโลมาสเตอร์คิวก็เชี่ยแหละ <laughs> ถ้าดูแต่ชื่อ top mid AD ฝั่งเขาก็ไม่ชิวเท่าไหร่นะ กูกลับไปเจอไอ้หำตอร์ปิโดเมื่อกี้ดีกว่ายอมโดน G4 หวดอะ เนี่ยไหนบอกตัวไม่โกงอ่ะฮะแล้วก็ปาแม่งไปเลยแล้วกัน เว็บติดอ่ะและคาซิกก็กำลังจะมาป่ะสถานการณ์แบบนี้โอ้คาซิกอยู่นู่นสวยแล้ว เมื่อกี้ต้อง E ก่อนเพราะเลือดเขาไม่ 20% นะ damage โคตรเป๊ะโกงไม่ได้โกงซะหน่อยปกติ เขาเวล5แล้วนะ พี่แพ้นะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่5ตาม ระวังโดนเขา all in ไปแล้ว หอกเราไม่แรงเท่าหนึ่งเขาอะตอนนี้ต่อให้เรามีดาบ2เล่มก็ตาม โอเคพี่อยู่เลนง่ายขึ้นมากๆแล้ว โอเคโอเคขึ้นเรื่อยๆโอเคขึ้นเรื่อยๆ โอ้ไม่ทัน โอเคโอเค มีตัวเหมือนเพื่อนจะรู้ สวยดิ เรารอฟาร์ม wave นี้นะ wave นี้ห้ามบึ้มนะ แพนเวทยังเล่นได้ไหมครับไม่เคยเล่นได้นะแพนเวทอะ เล่นได้แต่ยิงป่าไม้จิ้มฟันไงอ๋อ โอ้โหนานเกินอยู่แต่กับอดีตนะพวกมึงอะ โอ้โหกะจะลัดคีปให้ได้หมดทุกตัวซะหน่อยไอ้เฮียต้องรีบขึ้นลูนคิงนะไอ้หมูรู้ไหม โอ้โหแล้วแม่งใบหอกกู ชิบหายแล้ว ได้อยู่ ทำอะไรดีวะ เอาไว้เวล10ก่อน ปกติคิวทอกเวล9มันแล้วเอ้ยมันเบาขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ก็เริ่มแรงขึ้นมาแล้วพอพูดก็ อาทิกอยู่นู่น แป๊บนึงนะ นี่เอาเลยเหรอ โอ้โหไอมิลิโอแม่ง save อะดิ ปัญหาจ้า โอเคโอเคโดนแดกโดนแดกถอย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 ให้หมดคุ้มแล้วคุ้มแล้ว ที่มาได้ทันเวลาพอดีปะวะ จริงๆไม่ต้องมีกูก็ได้มั้งเนี่ย โอ้ไม่มีใครมาอยู่เลนข้างกับเราเลย หมายถึงที่มันอะ โอ้โหมีไอ้ตัวเฮียเนี่ย ฆ่ามันไงอะ โคตรโลโคตรโลอติที อ้าวชิบหาย แฟดไม่ทัน ชิบหายแล้ว ได้ปอดไอ้เหี้ยสองตัว skill shot แม่งอา <laughs> เอามันให้ได้กูไหวละ <laughs> ชิบหาย อาจจะเป็นปัญหาที่ทร็อกมันดอทเก่ง ได้ปะ โอเคโอเคโอเคยังดีที่อีกนายทิ้งไว้ อาซิกไม่เห็นหลบตันพี่ได้เลยไอ้สัตว์ตันกูหลบได้ที่ไหนอะ สกอร์วันนี้เป็นไงบ้างแพ้2แล้วคือต้นเกมมาดีนะหรือว่ามันต้อง กูต้องกลับไปเป็นไอ้หมูคนเดิมที่ เลนพังๆ จะล่อแร่ล่อแร่แล้วก็รอทีมแบกอะอันนั้นอะเหมือนกูจะได้ point ดีสุดแล้ว